สี่
บ่เล่นนำมึงดอกวิดีโอ
เทค นะครับ ขณะนี้เราก็มาถึงยอดเขาอีหยังก่อน ยอดเขา เขาหมวกอ้อม
เขาล้อมหมวก
เออ เขาล้อมหมวกนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่แถวแถวอ่าวมะนาว มีสมาชิกทั้งหมดห้าคน เฮลสู เอาดู ยกมือดู ฮิว ถึงแล้ว
เดินทางมาจากชั่วโมง
เราใช้เวลาเดินขึ้นนะครับ 2 ชั่วโมงเต็มๆ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ ทางใต้ ทางใต้เป็นทะเลเด้อ ทางใต้นี่เด้อ ทางใต้เป็นทะเล มีสองอ่าว อ่าวใด อ่าวซ้าย อ่าวซ้ายเป็นอิหยัง
อ่าวมะนาว
อ่าวซ้าย อ่าวมะนาวครับ นี่นี่ มือชี้อยู่นี่ อ่าวนี่ดิ อ่าวขวานี่ดิ
อ่าวประจวบ
อันนี้อ่าวประจวบ เอาอีกอ่าวหนึ่งดิ
อ่าวน้อย
พุ้นบ่ พุ้นอ่าวน้อยครับ อยู่หลังวัดพุ้น เดี๋ยวบ่เห็นดอก ไกลโพด โอ้ ลืมถ่ายวัด มีวัด มีเจดีย์เทิงๆ พร้อม พาไปเบิ่งธงชาติเด้อ บัดทีนี้เด้อ โอ้ย โอ้ย ทางคือมาลำบากแท้ เฮ้ย นี่ ธงชาติครับ บรรยากาศสุดยอดอีหลี บ่ได้เว้าเล่น เรือ เบิ่งเรือตั้งแต่น้อยๆ หนึ่ง เรือขึ้นมาบักสูง เรือมันขอนไม้เนาะ ครับผม สำหรับการปีนเขาแอดเวนเจอร์มื้อนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ